ถึงเวลาข่อยได้เฮ็ดกินอีกแล้ว เอาเขาแล้วข่อยอยากกินส้มผักเสี้ยน เอ้า บ่แม่นหอมต้น โอ้ย ต้นหอม คาแต่เว้าอยู่นั่นล่ะ แล่นหาเจ้าของสาก่อน โอ้โห หล่อน เบิ่งสวนผักเขาเบิ่ง งามบักคัก ข่อยนี่อยากปลูกได้แบบนี้เด้ แต่ปลูกบ่ได้พอเทื่อ ข่อยก็ซอยเก็บเพิ่นอยู่เด้ แต่เก็บได้ประมาณกำหนึ่งค่ะ นอกนั้นเจ้าของเพิ่นเก็บหมด ทุกคนคิดว่าข่อยซื้อมาจักบาท ทั้งหมดที่ข่อยเทจวกลงไปนี่คือ 20 บาทจ้า ได้หลายแฮง ที่ข่อยทำมานี่ประมาณ 3 วันนะคะ แต่ที่จริงข่อยเฮ็ดแต่มื้อเดียวแล้วแหละ คาแต่ไปพุ้นไปพี้เลยบ่ได้มาเฮ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 เราก็จะมาล้างให้มันหล่อน อย่าให้มันมีขี้ดินติดในใบมัน ตามด้วยเกลือนะคะ ด้วยยี่ห้ออิหยังก็ได้ ใส่ลงไป
หรือ
จะใส่หมดห่อก็ได้นะ เพื่อความยองง่าย ไม่ต้องกลัวว่ามันสิเค็มดอก เพราะว่าเราเอาไปล้างเหมือนเดิม ข่อยก็ยองเข้าไป มีพลังหลายส่ำใดก็ใช้แรงลงไปเลยจ้า อุ้ย ลืมข่าวไปว่าเมื่อเช้าฉันทาเล็บมา ข่อยอยากงามมื้อใดนี่มีเวียกต้องให้เฮ็ดตลอด บ่เคยได้ทาเล็บจักเทื่อ เพิ่งมาทาได้ 2 มื้อนี่ล่ะ อยากสิงามแน่ก็มีเวียกมาให้เฮ็ดอีกแล้ว ข่อยทาใหม่ พอเฮายองจนใบหอมสดมันอ่อนตัวแบบนี้ เฮาจั่งเอาน้ำมาเทใส่ ตอนเวลาเฮาคั้น มันก็สิออกน้ำเขียวๆ ออกจนหมด ข่อยก็สิเทน้ำไปประมาณห้ากว่าโอพุ้นล่ะ ยองจนคิดว่าน้ำเขียวบ่มี ยองได้สักพักหนึ่ง เฮาก็สิมาล้างจนน้ำเขียวมันออกอีกเทื่อหนึ่งค่ะ สูตรบ่ตายโตเนาะค่ะ บางคนสูตรบ่คือกันเนาะค่ะ แต่ข่อยเฮ็ดสูตรนี้คือแบบว่าอร่อยเยี่ยมมาก ล้างมาสักพักจนมันสะอาดแล้ว ข่อยลืมค่ะพี่น้อง ลืมตุด ย้านเส้นยาวโพด ก็เลยขออนุญาตตุดซะก่อน ตุดคิดว่าพอแล้วก็จั่งมาใส่น้ำ แล้วก็ตามด้วยเกลือนำเด้อ ส่วนเกลือนี่บ่ฮู้ว่าใส่ส่ำใดเด้อค่ะ กะปริมาณเอาเลย ใส่ไปแล้วก็ชิมนำแหน่ ย้านมันเค็ม ทีนี้เฮาก็สิมาคลุกเคล้าเกลือให้มันเข้ากันกับผักก่อน สิฮอดทีเด็ดแล้วค่ะ ใส่น้ำข้าว ขาดบ่ได้เด้อจ้า น้ำข้าวนี่ใส่ลงไปแล้วมันจะเปรี้ยว แล้วก็อร่อยมาก แต่เฮาต้องดองก่อน ถ้าเฮาเฮ็ดตอนเช้านี่เอาไปตากแดดนี่ตอนแลงได้กินเลย แต่ถ้าเฮาทำตอนแลง มื้ออื่นเช้าได้กินเลยจ้า โอ้ย หม้อก็จะมาน้อยโพด ขออนุญาตเปลี่ยนหม้อก่อน ข่อยก็สิใส่ถั่วงอกไปนำเนาะค่ะ บุคคลในเฮือนหลาย แต่ก็อยากใส่ถั่วงอกนำแหละ เพราะว่ามันแซ่บ ส่วนนี้ข่อยเฮ็ดตอนแลงเด้อ ตื่นเช้ามาก็เป็นจอย หน้าตาก็จะประมาณนี้เด้อจ้า ตื่นเช้ามาน่าทานมาก แล้วก็จะมีป่นปลาทูด้วยเอาไว้แจ่ว วันนี้ก็จะเอาไปแจ่วด้วย แล้วก็จะไปทำแบบใส่พริก ใส่ชูรสไปด้วย เอิ้นว่ากินซื่อๆน่ะ กินกับข้าวซื่อๆ แต่บ่ต้องแจ่วป่นน่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข่อยสิหยุมกินให้เบิ่งพี่น้อง อ้าปากคำใหญ่ๆ อ้าคำโป่งๆเลยค่ะ พากไปนำก็น้ำลายแตกไปนำ ขนาดกินมาแล้วเด้นี่ ชิมเสร็จแล้วก็จะมาตักใส่ถ้วยแล้วนะ พร้อมเตรียมตัวกินข้าวกันได้เลย ใช้กระจองตักไม่สะดวก ขออนุญาตหยุมเอาแล้วกันค่ะ เอามือนี่แหละหยุมเอา เพราะว่ามันสะดวกกว่ากันนะคะ ตักน้ำลงไปนำ
เผื่อได้ซดน้ำมัน เผื่อมันแค้นได้ลองคอ
เอาประมาณส่ำนี้แหละ บ่ต้องเอาหลาย เดี๋ยวกินบ่หมด ปิดฝาแล้วก็จะมาทำการปรุงแล้วนะ ใส่ชูรสลงไป ใส่บักพริกป่น แล้วก็คนให้พริกกับชูรสให้มันเข้ากันนะคะ บอกเลยว่าถ้าใส่ชูรสลงไปนี่แบบว่าแซ่บมาก อุ้ย น้ำลายแตก ต่อไปก็ตามด้วยบักพริกโดดค่ะ บักพริกสดบ่มี ใส่บักพริกแห้งแทน เพราะว่าบักพริกสดนี้เราเอาไปตำป่นจนหมดแล้ว นี่คือป่นปลาทูของเรานะคะ จะเอามาแจ่ว จะบอกว่ามันเข้ากันปานหยัง ก็จะมีผักเยอะแยะมากมาย ผักลืมผัว แล้วก็ผักอีทอนนำ บอกว่าแจ่วนี่เข้ากันดีปานหยังเลยจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ขออนุญาตไปแซ่บๆก่อนเด้อ ผู้ใดอยากมากินกับแม่น้องสตาร์ทก็ฟ้าวมาเด้อจ้า เดี๋ยวมันสิหมดก่อน บอกเลยนะว่าไม่ได้ย่องเจ้าของค่ะ เพราะว่าดิฉันเฮ็ดแซ่บอีหลี